สวัสดีครับผม วันนี้ออกมาแถวบ้านครับ เจอ ปิดหัวน้ำไม่มิดเลยครับผม หลังขาว แต่ก็แก่แล้วนะครับ ผม นี่ครับ หลังขาว ทรงนี้
เห็นตรงนี้แต่ไม่เห็นข้างบน
ถอด มั่งแล้วครับผม แต่ปิดหัวน้ำไม่มิดเลย
หน้าข้างบนนั่นอีกรังไม่ใช่เหรอ รังเล็กอะ
ใช่เชยตรงไหนแล้วไปขอตีครับ โดนล่องคลอง นี่ครับ แต่ก็ยังเสียวๆอยู่นะ ยังเช้าอยู่ เสียว ไปตีครับผม ไม่ได้ไม่เสียเวลา อ่ะตีลงมาแล้วครับผม สรุปว่าแก่ครับอย่างที่ผมว่าหัวน้ำปิดตาสวยครับผม หลังผมเอาไปพาดไว้ยังเก่าครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันก็ฟักออกใหม่เนาะให้มันขยายพันธุ์ไป สวยครับผมหัวน้ำ สุดยอด อ่ะ ไปเดี๋ยวไปเดินดู ข้างหน้าต่อ นะครับ ไปครับผม
รังเล็กเลย
โอ้โหหลังจากที่เดินมานะครับ นู่นเลย เดินมาเจอนี่ครับ ต้นมะขาม สูง ครับแต่ไม่กล้าขึ้นครับ เนี่ย ใต้กกเขา <laughs> จะลอยเขาว่ายอะไรไม่รู้นะครับ ไม่เอาครับ เนาะ เหมือนเขาจะ โอ้โหสองลังเลยครับผมนี่อีกลังครับ นี่ครับ โอ้โห แสดงว่ามิ้นตรงนี้รู้ว่า มีเจ้าที่ <laughs> เลยเอาไม่ได้เนาะ ก็อย่าไปลบหลู่เขาเนาะ ไม่เอาครับไม่ขึ้นครับผม โอ้โหต้นจะสองลัง เนี่ยครับรอยเขาว่ายอะไร เราก็ไม่กล้าขึ้น กลัวครับ อ่ะไปครับไปหากันต่อครับถ้าเจอ ก็จะเห็นอีกนะครับ ไปครับ
มาลงใหม่
ก็เดินมาได้สักพักครับนี่ครับหลังยังใหญ่เลยครับผม เนี่ยไม่ไกลกันเลยครับจากต้นมะขามเมื่อกี้นะเนี่ยครับ ก็มาเจอ อยู่ก็ต้น คางครับผม หลังยังใหญ่เลย โหต้องฟันครับ <laughs> อันเนี้ยเอาขึ้นได้ แต่อย่างงู้นไม่เอาครับ มันครับ <laughs> ไม่กล้า มี3รังนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายอีกรังเพิ่งมาลง อีกหลัง เนาะ แต่รังนี้เอาครับผม ไปครับลุย เอาลงมาแล้วครับ สุดยอดเลยครับดูหัวน้ำครับผม โอ้โห เบลอ สุดยอดรังก็ถอดมั่งแต่อย่างนี้อ่อนนะครับ เพิ่งใส่ใหม่นะครับ ไล่ชายไปเรื่อย แล้วก็ใส่ใหม่ดูหัวน้ำครับผม หัวน้ำใหญ่ครับปิดตา สวยครับผม ขึ้นไปฟันมาครับผม อ่ะเอง เดี๋ยว มีหลักฐานอยู่ <laughs> แสดงว่าไม่มีผม คนเดียวแน่นอนนะ มีหลักฐานอยู่ซะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูครับหลักฐานคืออะไร <laughs> สวยครับผม มี FC ผมบอกพี่ถ่ายดูหัวน้ำนานๆหน่อย <laughs> จะให้ดูนานๆเลยเอา
น้ำลายไหล
<laughs> นี่ครับ
วางอ่ะ
โอ้โหใบตองไม่มีแก
ลุงไม่ได้จับ
ไม่รู้จักเกียมเอ้า
ลุงก็ไปโทษเขาไม่ได้ เขามัวแต่วิ่งเร็ว
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเอา ไป ที่ผมบอกว่าหลักฐาน <laughs> หลักฐานคืออะไร เนาะ นี่ครับหลักฐาน <laughs> ตีปาดน้ำ ต้องมี คนหาแล้วครับ โอ้โห ทางบ้านชักเริ่มมี คู่แข่งแล้ว ไม่เป็นไร เนาะ ก็ห่วงกันไม่ได้ของอย่างนี้คือใครดีใครได้เนาะ ใครไวก็ได้ไป แล้วแต่คนจะ หาเจอนะครับ โอ้โห นี่สิเสียดายครับ เอาไม่ได้ <laughs> มีเจ้าที่ซะแล้วไปครับไปหากันต่อครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ไปครับสวัสดีครับผม